ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ พาท่านผู้ชมมาชมสถานีรถไฟอุดรธานีนะครับเนาะ นี่ครับรถไฟรถนอนพิเศษเราเพิ่งมาถึง
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่สองห้าต้นทางจากสถานี
อุดรธานีครับ นี่กำลังจอด นี่ครับสถานีรถไฟอุดรธานีครับพี่น้อง
กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคายซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดินทางโปรดพัสดุให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
นี่ครับกำลังจะออกไปสู่หนองคายครับปลายทางหนองคายครับ เดินทางมาจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคายครับ นี่ครับกำลังออกเดินทางไปสู่จังหวัดหนองคายนะครับ